ถ้าเป็นงานกระดิ่งอ่ะจะอยู่เป็นตึกใช่ไหมแล้วก็เป็นห้องเล็กๆซอยซอยซอยที่ๆแล้วก็เราก็อยู่ในห้องแล้วก็แขวนป้าย welcome แล้วพอมีลูกค้าเข้ามาเราก็อ่าเราก็ขายแล้วคุยกับลูกค้าขายสี่ร้อยถึงหกร้อยอ่าแบ่งคนละครึ่งกับบอสรอบละสามสิบนาทีอันนั้นงานในโลกคือต้องขยันเปิดประตูหน่อยนะแล้วก็ที่อยู่ที่พักมันจะไม่ค่อยดีมันจะเล็กนิดนึง แต่ถ้าเป็นงานนวดแอบอะขายขายตามตามสี่ร้อยถ้าหน้าก็เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันอันนี้ rate ราคาตามความสวยของผู้หญิงนะมันจะได้เงินเยอะกว่าแต่เวลาทำงานอะสี่สิบห้านาทีคือนวดสิบนวดสิบนาทีหน้าสามสิบห้านาทีแล้วก็ถ้าแปะปากได้อย่างเงี้ยก็เก็บทิปกับลูกค้าเพิ่มอีกสองร้อย คือถ้างานนวดแอบอะไม่ได้เน้นรอบแต่เน้นแบบว่า rate ค่าตัวแพงกว่าแล้วก็สบายกว่าเพราะว่าอ่างานนวดแอบอะอยู่เป็นร้านอยู่เป็นร้านที่พักมันจะกว้างกว่ามีห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่อะอย่างรูปที่เอาให้เราดูอะคือที่พักมันกว้างกว่ามันสบายกว่าเราไม่ต้องไปยืนเปิดประตูทั้งวันแล้วก็บอสหาลูกค้าส่งมาให้แล้วก็มีลูกค้าบางคนที่ว่าเดินมาดูตัวจริงเราเหมือนกัน งานนวดแอบกับงานโรงแรมมาคล้ายกันเลยคือได้ค่าตัวสูงแต่ว่างานโรงแรมอะก็คือพักที่โรงแรมใช่ไหมแต่ว่าหักค่าโรงแรมวันละหนึ่งรอบแต่ถ้าเป็นงานนวดแอบอะคืออยู่ที่พักฟรีมีค่าข้าวให้วันละหนึ่งร้อยแล้วก็ได้ค่าตัวพอๆกัน แล้วแต่คนชอบแต่ถ้าเด็กบางคนไม่ชอบเปิดประตูเยอะๆเหนื่อยเปิดประตูเยอะๆเขาก็จะมาลงนวดแอบเขาก็จะหรือไม่ก็งานโรงแรมเขาก็จะไม่ลงงานกระดิ่งเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วแต่คนชอบแต่ถ้าเราเน้นรอบเยอะๆเราก็ลงกระดิ่งได้ ไม่ไม่ไม่ฮ่องกงมันไม่มีคนคอยคุ้มกันอะไรแต่ว่ามี manager มีคนดูแลถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาอะไรเงี้ยเราบอกเข้ามาในกลุ่มอย่างเงี้ยได้ ก็เดี๋ยวเขาจะไปเคลียร์ให้แต่ว่าเขาไม่ได้มาเฝ้าเราตลอดนะ มีค่ะอันเนี้ยครบเวลาปุ๊บต้องออกเลยคือลูกค้าฮ่องกงเขารู้เขารู้เวลาเขารู้หน้างานว่ากำหนดเวลาทำงานเรากี่นาทีเขาจะไม่มีแบบว่าขออยู่ต่อหรืออะไรเงี้ยนอกจากว่าถ้าไม่เสร็จแล้วเขาซื้อคอร์สเพิ่มเขาจ่ายเงินเพิ่มอันเนี้ยโอเคมีส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอปัญหานะว่าหมดเวลาเราไม่ออกไม่มีอย่างนั้นนะ